ช่วงติวรักเต็มร้อย
ค่ะกลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของติวรักเต็มร้อยนะคะ เวลาดึกๆอย่างนี้ความรักยังต้องการคำตอบนะคะ
อืม
สำหรับท่านที่ต้องการที่จะถามกับรายการนะคะ จะใช้จดหมาย จะใช้โทรศัพท์ หรือจะใช้ เว็บไซต์ก็เชิญตามสะดวกนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะถามตรงกับวิทยากร คงต้องโทรเข้ามาในช่วงที่ออกอากาศ แล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ทิ้งเอาไว้นะคะ จะได้มีโอกาสถามตรงกับท่านวิทยากรนะคะแต่ในช่วงนี้เราจะ
ครับ
มีคำถามจากจดหมายนะคะฉบับแรกนะคะ
ครับ ครับเอาละครับฉบับแรกครับมาจากท่านสุภาพบุรุษครับบอกว่าอายุ 26 มีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจทำไมอวัยวะเพศไม่ค่อยแข็งตัวเลยหมู่นี้แต่ก่อนช่วยเหลือตัวเองบ่อยมาก คุณเคยเหมือนบางคน มีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกแต่ก่อนช่วยตัวเองบ่อยนะครับเดี๋ยวนี้เห็นอะไรก็ไม่ค่อยมีอารมณ์มา รุกเร้าทางเพศเลยนะอารมณ์ทางเพศไม่มีพูดง่ายๆเดี๋ยวนี้เห็นอะไรที่มันวับวับแวมแวมก็บอกเฉยๆนะยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็ไม่เคยนอนกับผู้หญิงด้วยถ้าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศจริงเนี่ยมีทางรักษาได้ไหมแล้วก็มีวิธีอะไรที่ทำให้ผู้หญิงชอบและรักเราบ้างครับ
สุขภาพทางร่างกายไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นแบบ
ค่ะ
แข็งแรงปกติ มีการมีงานทำนะครับคิดในประเด็นนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ที่บอกว่าเคยช่วยเหลือตัวเองนะฮะแล้วก็ดีแต่ตอนนี้ไม่ค่อยดี ผมอยากจะให้มองว่าเรื่องเซ็กเนี่ย เหมือนกับการออกกำลังกายเหมือน exercise ซึ่งผมเรียกว่า sexercise
อ๋อ
นะฮะก็เป็นการออกกำลังกายแบบหนึ่งอาจจะเป็นการเรื่อง
ครับ
masturbation ด้วยตัวเอง
อืม
หรือเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ของการมีคู่
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็น exercise รูปแบบหนึ่งภาวะทุกวันนี้เป็นภาวะที่สังคมตึงเครียดนะฮะรีบร้อนแล้วก็มีเรื่องให้คิดอยู่เรื่อยๆ
อืม
อาจจะไม่คิดมากแต่ว่าคิดน้อยๆจะต่อเนื่อง
เออจริง
เหล่านี้ก็บั่นทอนสุขภาพกายและสุขภาพจิต
อืม อืม
ที่การอารมณ์นะการบกอารมณ์เรื่องจิตใจ
อา
ถ้ากายดีจิตใจสงบจิตใจไม่วุ่นวายนะฮะแล้วก็ไม่เครียดงั้นเรื่องเซ็กเนี่ยก็จะดีขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ
แต่ต้องมีบรรยากาศด้วยนะบรรยากาศคือว่าสังคมดีสิ่งแวดล้อมดีมีสิ่งเร้าตามธรรมชาติ
ครับ
แบบนี้มันก็จะดีขึ้นได้เองโดยธรรมชาติงั้นไม่อยากจะให้ไปกังวลเกินไป ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับ
ครับ
ก็ขอให้มาดูวิเคราะห์สิ่งรอบตัวว่าเรื่องงานเรื่องเงินนะเรื่องคนรอบข้าง มีเรื่องอะไรที่หงุดหงิดกังวลไหม เพราะว่าความวิตกกังวลเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญอันดับต้นหรือความเครียดนะฮะทำให้เกิดไอ้เรื่องเพศเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
ครับ ครับ
ค่ะ
คือไม่อยากใช้คำว่าเสื่อมนะเสื่อมแปลว่าเหมือนเสียไปแล้วแย่ไปแล้วเหมือนกับแก้ไขไม่ได้นะไม่อยากให้ใช้นะครับอยากให้ใช้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ไม่ดีชั่วคราวดีกว่าเพราะ
อืม ค่ะ
อา
อายุขนาดนี้ผมเชื่อแน่ว่ามันเป็นเพราะชั่วคราว
มีวิธีอะไรทำให้ผู้หญิงชอบและรักสั้นๆเลย
ผมว่าคนนี้คงมีปัญหา กับอยากให้ใครมารักตัวเองมั้งนะฮะหรือว่าอาจจะอกหักมาหรือว่าอะไรทำนองนี้
ครับ
นะเขาถามปัญหาที่เกี่ยวข้องกันก็คงเป็นเรื่องของกังวลว่าทำอย่างไรเพื่อให้ผู้หญิงชอบนะครับก็คง คิดถึงว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงนะฮะถ้าคนที่ถามเป็นผู้หญิงคิดว่าจะชอบผู้ชายแบบไหนก็คือผู้ชายที่เป็นผู้ชายที่เป็นแมนนะครับแล้วก็เป็นมีความรู้ความสามารถดูเข้าท่า นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดา นะฮะถ้าเรามีความรู้ความสามารถแล้วก็มีบุคลิกที่ดีนะฮะเป็นตัวของตัวเองนะนี่ก็คือทั่วๆไปแต่สำคัญกว่านั้นคือเสน่ห์ในใจที่ผู้หญิงเขาจะประทับใจก็คือเรื่องของมีน้ำใจครับมีความ
อืม
เอาใจใส่ต่อผู้หญิงมีความจริงใจนะครับถ้าชอบผู้หญิงใช่ไหมฮะเราต้องแสดงความว่าเราชอบคือใส่ใจแล้วก็จริงใจช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลคือถ้าเป็นเพื่อนเขาโดยเฉพาะในยามที่เขาต้องการที่ปรึกษานะครับผู้หญิงเขาก็จะ
ครับ อืม
ค่อยๆรู้จักค่อยๆซาบซึ้งในความมีน้ำใจของผู้ชายคนนั้นซึ่งที่ผู้ชายบุคลิกร่างกายหรือหน้าตาไม่ได้หล่อหรือไม่มาตรฐานนะครับแต่ว่าผู้หญิงเขาก็ประทับใจได้เพราะว่าเรื่องเสน่ห์ในตัวผู้ชายนั่นเอง
ครับ อืม อืม